สนับสนุนโดยรองเท้าเบรกเกอร์ฟุตซอล
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับมาพบกับ Futsal Addict กันอีกหนึ่งสัปดาห์ครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปดูเรื่องราวนะครับของหนึ่งสโมสรที่น่าสนใจครับอาจจะเป็นทีมเล็กๆที่ ไม่ค่อยมีงบประมาณเท่าไรนักนะครับแต่ว่าก็มีการสร้างนักเตะดาวรุ่งขึ้นมาหลายต่อหลายคนเลยครับ นั่นก็คือนนทบุรีฟุตซอลคลับนะครับนอกจากนี้ครับยังมีไฮไลท์และก็ข่าวสารเอามาฝากกันด้วยนะครับประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาครับมีหลายคู่สุดมันรวมไปถึงคู่ระหว่างชลบุรีบลูเวฟพบกับราชนาวีด้วยซึ่งเป็นแมตช์5ดาวประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ช่วงแรกนี้ครับจะพาท่านผู้ชมไปพบกับรังสรรค์ กียปัตย์นะครับผู้จัดการทีมนนทบุรีต้นรังสรรค์ครับที่ปีนี้เข้ามาเป็นสปอนเซอร์แล้วก็รับตำแหน่งผู้จัดการทีมด้วยทำให้สภาพทีมมีความคล่องตัวมากขึ้นครับในเรื่องของงบประมาณซึ่งได้มีการเปิดตัวแล้วก็วางเป้าหมายเอาไว้ที่1ล้านบาทนะครับแต่ดูแล้วก็น่าจะมีการขยับขึ้นไปมากกว่านี้ครับ ออกสตาร์ท2เกมแรกของนนทบุรีครับพวกเขายังไม่ชนะใครเลยนะครับ แพ้อยุธยาแบบสุดมันเลยครับ4-5 ตามมาด้วยเล่นในบ้านนะครับที่สนามธุรกิจบัณฑิต ก็แพ้สมุทรสาครนะครับ5-7 ซึ่งเป็น2เกมที่ ยังหาจุดลงตัวไม่ได้ครับเสียประตูเยอะไปหน่อยรวมกับการที่ประสบการณ์ของนักเตะยังน้อยด้วย การพัฒนาดาวรุ่งของนนทบุรีครับยังมีอย่างต่อเนื่องปีที่แล้วสร้างผู้เล่น2คนติดทีมชาติก็คืออติราชสิทธิศักดิ์ที่ย้ายออกไปนะครับแล้วก็เช่นเดียวกับกวินวิบูลย์ราชกิจ ที่หาโอกาสใหม่กับชลบุรีบลูเวฟครับทั้งสองคนถือเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองในทีมฟุตซอลนนทบุรีเมื่อปีก่อนปีนี้ครับธนาทิพย์แสงสังเพื่อนร่วมรุ่นนะครับก็ยังคงอยู่กับทีมต่อไปและเป็นกัปตันทีมในปีนี้ด้วย นั่นเป็นเหตุทำให้ เรื่องราวของนนทบุรีครับน่าสนใจช่วงแรกนี้จะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยกับรังสรรค์ กียปัจ์นะครับว่าเขามีความรู้สึกยังไงแล้วก็เข้ามาทำทีมนนทบุรีฟุตซอลคลับได้ยังไงครับ
ผมต้นรังสรรค์ กียปัตย์นะครับก็ ปัจจุบันก็เป็น นายกสโมสรกีฬาหลักสี่นะครับแล้วก็ปัจจุบันก็ได้เข้ามาเป็นผู้จัดการทีมฟุตซอลของนนทบุรีต้นรังสรรค์ครับ ก็ ครั้งแรกคือ จริงๆมีน้องๆนะครับน้องปอนน้องออฟเนี่ยได้มาคุยกับผมเหมือนกันเมื่อตอนตั้งแต่สมัยปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วตอนที่มีการแข่งขันกันแล้วก็ว่าทีมนนทบุรีเป็นยังไงเพราะผมก็มีโอกาสได้เข้าไป แอบดูนะครับในการแข่งขันหลายๆนัดในช่วงท้ายๆนะครับก็ได้เห็นความตั้งใจของเขา ตั้งใจของทีมตั้งใจของโค้ชรวมถึงผู้เล่นอะไรเงี้ย แล้วก็พอช่วงต้นปีที่ผ่านมาประมาณเดือนมกรานะครับก็ทางโค้ชแอนก็ได้มาคุยกับผมแล้วก็มาขอให้ผมเป็นผู้จัดการทีมฟุตซอล แล้วก็ผมก็เลย ดูถึงหลายๆหลายๆอย่างนะครับว่า รวมถึงที่ผู้เล่นของผมนะครับไม่ว่าจะเป็นออฟธนพล แล้วก็ปอนธนาทิพย์เนี่ย เขาเป็นนักเตะของทีมม.ธุรกิจบัณฑิตซึ่งผมเป็นผู้จัดการทีมอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ผมก็อยากให้เขามีเส้นทางที่ดีด้วยรวมไปถึง สิ่งที่ผ่านมาผมเห็นถึงความมุ่งมั่นของทีมนนทบุรีเห็นถึงปัญหา ผมเลยอยากที่จะเข้ามาเพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยพัฒนาวงการฟุตซอลด้วยจริงๆ ไม่นานหรอกครับเพราะว่าใจอ่ะมันชอบอยู่แล้วแล้ว ก็มีความสุขอยู่แล้วแล้วเราได้มีโอกาสได้เข้ามาเป็น มาดูแลตรงนี้ได้ถึงขนาดเป็นฟุตซอลลีกของประเทศไทยแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่า ก็ มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ท้าทาย
All disappear. I've spilled my blood. No one seems to.
จริงๆก็อย่างที่บอกว่า นั่นก็คืออยู่ในระดับหนึ่งแต่ว่าพอวันนี้มันก็อีกระดับหนึ่งละมันก็แตกต่างกันอยู่แล้วครับความเชื่อมั่นในทีม ความเชื่อมั่นในตัว รายได้ที่เขาจะได้รับนะครับ แล้วก็อย่างวันนี้สิ่งที่ทำให้เขามั่นใจนั่นคือ ผมมาการันตีกับเขาว่าสิ่งที่คุณกังวลอยู่นะ ผมจะรับผิดชอบเองแน่นอนต้องดีขึ้นแน่นอนเพราะว่าแต่ละคนเป็นคนคือส่วนมากจะเป็นคนที่มุ่งมั่นและก็กระหายในชัยชนะอยู่แล้ว แล้ววันนี้เขาได้รับโอกาสนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเด็กรุ่นใหม่เด็กหน้าใหม่แต่ว่าวันนี้เขาได้สามารถที่จะ พิสูจน์ตัวเอง ในฟุตซอลลีกซึ่งถือว่าเป็นลีกสูงสุดของเขาหลายคนผมเชื่อว่าอาจจะเป็นความฝันของเขาเลยด้วยซ้ำ วันนั้น เรามีปัญหากันที่อย่างที่บอกว่าตอนแรกเรามีแค่ออฟกับบอลแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นเด็กหน้าใหม่ใช่ไหมรุ่นใหม่ ก็มาคุยกับพี่โค้ชแอนว่ามีใครบ้างไหมคือผมมาต้องการวันนี้ผมต้องการที่จะดึงตัวที่มีประสบการณ์ มาช่วยทีมจริงๆแล้วเนี่ยเราก็มองถึงตัวหลักๆที่อยู่ตั้งแต่ปีแล้วแต่ว่าหลายคน ก็ได้ไปอยู่กับ บางทีม ไปอยู่แล้วแต่ว่าจริงๆแล้วก็ยังไม่ได้เซ็นสัญญานะครับแต่ว่า พอเริ่มที่จะไปรับ เบี้ยเลี้ยงเขาปุ๊บเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันเป็นมารยาท เราก็ต้องไม่ตรงนั้นคนไหนที่สามารถที่จะคุยได้ที่ยังไม่ได้ ไปอยู่กับทีมไหนเนี่ยเราก็อยากที่จะดึงครับ คือเรื่องซ้อมตอนนี้ก็มีมาช่วยกันมีตอนนี้ก็จะมีโค้ชต้อมด้วยโค้ชต้อมซึ่งจริงๆเป็นผู้เหมือนกับเป็นโค้ชที่อยู่กับผมเนี่ย ในส่วนของโรงเรียนราชวินิตบางเขนในส่วนของม.ธุรกิจบัณฑิตนะครับเราก็จะมีโค้ชนครอีกคนหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยที่ผ่านมาในระดับ ฟุตซอลของนักเรียนเนี่ย โรงเรียนราชวินิตบางเขนที่ผมเป็นผู้จัดการทีมอยู่ถือว่าเป็น ตอนนี้ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของฟุตซอลของนักเรียนเลยเพราะว่าจะเป็นแชมป์15 ปีสพฐ17 ปีสพฐก็ได้เป็นแล้วนะครับแล้วในระดับมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตเนี่ยในช่วงผมเป็นคนที่ริเริ่ม ให้เกิดให้มีฟุตซอลของม.ธุรกิจบัณฑิตเมื่อ2 ปีที่ผ่านมาเริ่มต้นด้วยแชมป์อุดมศึกษานะครับเป็นแชมป์ FA อุดมศึกษาและเป็นรองแชมป์ลีกของอุดมศึกษา แล้วก็ปีที่ผ่านมาก็ได้เป็นแชมป์ลีกของอุดมศึกษาครับ
True to myself and stay gold. Sometimes.
ในเกมแรกผมเชื่อว่าก่อนเกมเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าทีมนนทบุรีถือว่าเป็นทีมที่ถามว่าห่างจากคู่แข่งแน่นอนซึ่งอยุธยาเป็นทีมที่แข็งแกร่ง เขามีผู้เล่นชุดเดิมๆแล้วก็ มีคนที่มาเสริมที่แข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับ แล้วก็รวมถึงกองเชียร์ รวมถึงทุกสิ่งทุกอย่าง เรา ทีมนนทบุรีต้นรังสรรค์ถือว่าเป็นทีมที่มีผู้เล่นใหม่ ถือว่าจริงๆเหมือนกับใหม่ใหม่มากๆ ในจำนวนทีมของฟุตซอลลีกเลยนะครับ แต่วันนั้นผมเชื่อว่าหลายคนก็คงจะเห็นถึง ความกระหายชัยชนะของเขาเห็นถึงจุดเด่นของทีมนนทบุรีต้นรังสรรค์ว่า สิ่งที่เขามีนั่นคือ เขามีเกมรุกที่ดี แต่วันนี้สิ่งที่จะต้องปรับปรุงเพิ่มเติมนั่นคือเกมรับ
Somewhere, a little place to crawl. Love.
อย่างที่บอกผมบอกเด็กๆเสมอว่า วันนี้เราเริ่มต้นพร้อมกัน แมตช์แรกถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้แต้มแต่ผมเชื่อว่ามันเป็นจุดที่ทำให้เรารู้ปัญหา และทำให้เรารู้ว่าเราจะต้อง ดำเนินการซ้อมแล้วก็เพิ่มเติมในสิ่งไหนนะครับ สำหรับผมเนี่ยเป็นคนที่ ทำทีม ก็อยากชนะถูกไหมอยากชนะอยากประสบความสำเร็จ ทุกแต้มสำคัญ ผมจะบอกเด็กเสมอว่าทุกวินาทีสำคัญขอให้เด็กทุกคนเนี่ย รักษามาตรฐานของตัวเอง เมื่อไหร่ที่ตัวเองรักษามาตรฐานของตัวเองในการเล่นได้ทีมก็จะสามารถรักษามาตรฐานของทีมได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่าอย่างน้อยเนี่ย หลายคนอาจจะบอกว่า ทีมนนทบุรีลุ้นคงลุ้นแค่ตกชั้นแล้วกันให้ขอให้รอดตกชั้นแต่ผมเชื่อว่าวันนี้เราเริ่มพร้อมทุกคนวันนี้เราก็อยู่ในอันดับที่ยังไม่ได้ตกชั้นเพราะนั้นผมเชื่อว่า เรามีมากกว่าลุ้นตกชั้นนั่นคือ เราก็มีความหวังที่จะทำอันดับให้ดีที่สุด
Cover, take cover. Nothing I can do to keep from going under. Take
ก็อยากจะบอกว่าอยากจะฝากถึงแฟนคลับนะครับแฟนคลับเก่าๆของทีมนนทบุรีต้นรังสรรค์แล้วก็วันนี้ อย่างที่บอกว่า หลายสิ่งหลายอย่างอาจจะเปลี่ยนแปลงไปวันนี้มีการเข้ามาทำทีมของผมซึ่งวันนี้ตั้งใจครับแล้วผมก็อยากให้แฟนคลับทุกคนเชื่อมั่นในตัวทีม เชื่อมั่นในตัวโค้ช เชื่อมั่นในตัวผู้เล่นทุกคนโดยเฉพาะ อยากให้เชื่อมั่นในตัวผมที่จะ พยายามที่จะผลักดันแล้วก็นำทีมไปสู่ประสบความสำเร็จครับ
นั่นเป็นช่วงแรกนะครับของ Futsal Addict ในสัปดาห์นี้ครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวสารประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
สนับสนุนโดยรองเท้าเบรกเกอร์ฟุตซอล
กลับมาช่วงที่2นะครับมาติดตามข่าวสารของวงการฟุตซอลไทยครับไปเริ่มกันที่เมื่อวันที่ 4 เมษายนที่ผ่านมาได้มีงานแถลงข่าวเปิดตัวสโมสรกุ้งสายฟ้าสุราษฎร์ธานีฟุตซอลคลับ ที่เซ็นทรัลพลาซ่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับโดยมีแทนเทือกสุบรรณประธานสโมสรนะครับตินล่อใจผู้จัดการทีมและสมชาติแก้วไซชูผู้จัดการการตลาดภาคที่ 8 บริษัทช้างอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดและคุณสุภวัฒน์ศักดาครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีและแขกผู้มีเกียรติอีกมากมายนะครับโดยหลังจากที่พักการแข่งขันไปเมื่อฤดูกาล 2014 ที่ผ่านมาครับการกลับมาครั้งนี้ของสุราษฎร์ธานีฟุตซอลคลับมีผู้สนับสนุนก็คือช้างอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดซึ่งเป็นผู้สนับสนุนหลักครับนอกจากนี้ยังมีผู้สนับสนุนรายย่อยที่เป็นธุรกิจท้องถิ่นอีกหลายรายทำให้รวมงบประมาณนะครับราวๆ10 ล้านบาทครับสำหรับการเตรียมทีมในการแข่งขันไทยแลนด์ฟุตซอลพรีเมียร์ลีก โดยแทนเทือกสุบรรณได้กล่าวว่าแนวทางในการทำทีมจะใช้ผู้เล่นดาวรุ่งและเยาวชนดันขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ผลักดันให้เด็กปั้นของสโมสรที่เป็นชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้มีโอกาสในการโชว์ฟอร์มในลีกสูงสุดและเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนคนอื่นๆในท้องถิ่นซึ่งก็มีการแข่งขันฟุตซอลระดับเยาวชนของสุราษฎร์ธานีคงจะเป็นแรงกระตุ้นมากขึ้นให้กับผู้เข้าร่วมการแข่งขันโดยสำหรับการเตรียมทีมจากการไปเก็บตัวที่กรุงเทพเชื่อว่าตอนนี้พร้อมเต็มที่และวางเป้าหมายเอาไว้ว่าขอลุ้นติด1ใน5อันดับแรกและเชื่อว่าแฟนคลับของกุ้งสายฟ้ายังคงให้การสนับสนุนทีมและมั่นใจจะเป็นสนามที่มียอดคนดูมากที่สุดในประเทศไทย ปูปิสอดีตกุนซือของชลบุรีบลูเวฟออกมากล่าวถึงอนาคตตัวเองหลังจากที่เข้ามาชมการแข่งขันฟุตซอลไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกคู่ระหว่างชลบุรีที่เอาชนะราชนาวี4-3 ในรังเหย้าของตัวเอง ว่าคงจะไม่กลับมาทำงานที่เมืองไทยกับชลบุรีบลูเวฟอีกแล้ว เนื่องจากได้รับการติดต่อจากสมาคมฟุตบอลอุซเบกิสถานให้กลับไปทำงานเป็นหนที่ 2แต่ยังไม่ได้มีการพิจารณาเรื่องของสัญญาแต่อย่างใดแต่ที่แน่นอนตอนนี้คือไม่คุมทีมชลบุรีบลูเวฟอย่างแน่นอนแล้วปูปิสให้เหตุผลในการปฏิเสธงานที่แชมป์ไทยแลนด์ฟุตซอลพรีเมียร์ลีก6สมัยว่าไม่มีความท้าทายกับที่นี่อีกแล้วและการพาทีมคว้าแชมป์ลีกได้2สมัยติดต่อกันรวมไปถึงการคว้าแชมป์สโมสรเอเชียเมื่อปี 2013 ทำให้ตนเองเลยจุดดังกล่าวมาแล้วเหลือเพียงแค่ให้นักเตะที่ปลุกปั้นขึ้นมาเจริญเติบโตด้วยตัวเองอีกทั้งรักพลสายเนตรงามกุนซือของทีมชลบุรีบลูเวฟก็มีฝีมือมากขึ้นและนี่คือเวทีในการพิสูจน์ตัวเองของกุนซือรายนี้อีกด้วย หลังจากที่คว้าชัยชนะได้2เกมติดต่อกันสำหรับภูเก็ตยูไนเต็ดทางด้านของเฉลิมพงษ์แสงดีกุนซือใหญ่ได้กล่าวชื่นชมนักเตะชาวบราซิลอย่างฟรานซิสโกแจ็กสันผู้เล่นที่ยิงไป2ประตูใน2เกมหลังสุดว่าเป็น key man คนสำคัญในการพาทีมประสบความสำเร็จในฤดูกาลนี้อย่างแน่นอน โค้ชแซมได้กล่าวว่าการที่ภูเก็ตยูไนเต็ดทำผลงานได้ดีในการออกสตาร์ทได้เป็นที่น่าพอใจที่สามารถเก็บ6คะแนนได้นั้นส่วนหนึ่งเป็นฟอร์มของฟรานซิสโกแจ็กสันที่ดีในช่วง pre-season และการประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมที่เข้าขากันมาตั้งแต่ฤดูกาลก่อนทำให้การเก็บ6คะแนนไม่ใช่เรื่องแปลกในการออกสตาร์ทกุนซือภูเก็ตยูไนเต็ดได้กล่าวต่อว่าสำหรับจุดที่ยังต้องแก้ไขของทีมคือจังหวะจบสกอร์ที่มีมากกว่าคู่แข่งทั้ง2เกมแต่ยิงได้นัดละ2ประตูเท่านั้นแต่เชื่อว่าช่วงพักฤดูกาลของเทศกาลสงกรานต์จะมีเวลาในการปรับทีมให้ดีขึ้นอย่างแน่นอน กลับมาร่วมงานกับชลบุรีบลูเวฟอีกครั้งสำหรับลูนิมาเบนันซิโอหรือว่าซาปาดาวเตะชาวบราซิลที่เดินทางมาถึงประเทศไทยเมื่อวันที่ 3 เมษายนที่ผ่านมาโดยได้กล่าวว่าการกลับมาร่วมงานกับชลบุรีบลูเวฟครั้งนี้ทีมน่าจะมีประสิทธิภาพที่แข็งแกร่งมากขึ้นโดยเฉพาะเป้าหมายใหญ่ก็คือแชมป์เอเชียสมัยที่ 2 ซาปาได้กล่าวว่าทีมชลบุรีบลูเวฟมีการเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรโดยเฉพาะเรื่องของหัวหน้าสตาฟโค้ชแต่ในเรื่องแท็กติกและรูปแบบการเล่นไม่ต่างกันเท่าไหร่ซึ่งการที่ได้ลงเล่นร่วมกับกฤษดาวงแก้วและสุวุฒิเถื่อนกลางอีกครั้งในปีนี้เชื่อว่าการที่ทั้งคู่มีประสบการณ์มากขึ้นจะทำให้ทีมชลบุรีบลูเวฟแข็งแกร่งกว่าเดิมและดีกว่าตอนที่เข้าชิงแชมป์สโมสรเอเชียเมื่อ2ครั้งที่ผ่านมาสำหรับลูดิมาเบนันซิโอหรือซาปาย้ายมาร่วมทีมชลบุรีบลูเวฟครั้งแรกเมื่อปี 2013 และพาทีมคว้าแชมป์4รายการโดยมีแชมป์ไทยฟุตซอลพรีเมียร์ลีก2สมัยแชมป์ FA คัพ1สมัยและแชมป์สโมสรเอเชียอีก1สมัย อัสมิงตาเละผู้รักษาประตูตัวเก่งของแบงค็อก FC ได้ออกมากล่าวถึงฟอร์มการเล่นของตัวเองและทีมในตอนนี้ที่กำลังเข้าฝักและเก็บไปถึง4คะแนนจากการเล่น2นัดและภาวนาว่าอาการบาดเจ็บของตัวเองจะไม่กำเริบในฤดูกาลนี้โดยผู้รักษาประตูดีกรีทีมชาติไทยได้กล่าวว่าหลังจากที่บุกไปชนะศรีปทุมศรีสะเกษแบบสนุก6-4ทำให้บรรยากาศภายในทีมค่อนข้างดีและมีความมั่นใจมากขึ้นซึ่งที่ผ่านมาในการฝึกซ้อมนักเตะใหม่และเก่าต่างทำงานกันอย่างหนักเพื่อให้ทีมดูดีกว่าฤดูกาลก่อนและต้องชื่นชมโค้ชเอกวิสารไหมวิจิตรว่าปรับทีมได้รวดเร็วแม้ว่าจะมีนักเตะเข้ามาใหม่หลายรายอัศมิงตาเล่ได้กล่าวทิ้งท้ายว่าตนเองจะพยายามไม่ให้เกิดการบาดเจ็บกับตนอีกครั้งในฤดูกาลนี้เพื่อช่วยทีมมีฟอร์มการเล่นที่ดีขึ้นจนจบฤดูกาลในอันดับที่ดีที่สุด สำหรับแบงค็อก FC ลงสนามไป2เกมทำได้4คะแนนจากการเสมอนครราชสีมาวีวัน2-2และบุกไปชนะศรีปทุมศรีสะเกษ6-4เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ปิดท้ายด้วยความเคลื่อนไหวของทัพโตเลขทีมชาติไทยภายใต้การคุมทีมของวิกเตอร์เฮอร์แมนที่มีรายการใหญ่รออยู่ทั้งฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนและชิงแชมป์เอเชียซึ่งได้มีการวางโปรแกรมจะเดินทางไปเก็บตัวที่ประเทศฮอลแลนด์ในช่วงเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ ล่าสุดสมศักดิ์ศรีธรรมผู้จัดการทีมฟุตซอลไทยได้เปิดเผยว่าจากตอนแรกที่ทีมงานของวิกเตอร์ได้วางโปรแกรมจะเดินทางไปเก็บตัวที่ฮอลแลนด์ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ซึ่งตนเองจะมีการปรับเปลี่ยนสถานที่เก็บตัวเป็นประเทศสเปนแทนเพราะมองว่าทีมชาติสเปนเป็นชาติที่แข็งแกร่งน่าจะทำให้ทีมมีประสบการณ์ได้มากกว่านอกจากนี้ยังมีทีมระดับสโมสรที่ทีมจะเพิ่มเข้าไปได้แต่ทั้งหมดนี้คงต้องปรึกษากับทางด้านของวรวีมะกุดีนายกสมาคมฟุตบอลประเทศไทยอีกครั้งเพราะการเดินทางไปยุโรปครั้งนี้ต้องใช้งบประมาณค่อนข้างมากและระยะเวลาต้องไม่ต่ำกว่า 14-15 วันเพื่อที่ทีมจะเรียนรู้เทคนิคต่างๆมากขึ้นกว่าเดิม และเป็นข่าวสารในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวเราพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามไฮไลท์ของไทยแลนด์ฟุตซอลพรีเมียร์ลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
สนับสนุนโดยรองเท้าเบรกเกอร์ฟุตซอล
กลับมาติดตามช่วงสุดท้ายของ Futsal Addict ในสัปดาห์นี้นะครับจะพาท่านผู้ชมไปดูไฮไลท์ของเกมไทยแลนด์ฟุตซอลพรีเมียร์ลีกครับ คู่แรกที่สนามภูเตอนันต์ครับสมุทรปราการฟุตซอลคลับที่ยังไม่มีคะแนนพบกับภูเก็ตยูไนเต็ด
Doing the best that I can. Yes, and it's survival of the fittest.
เจ้าถิ่นสมุทรปราการนะครับลงสนามเกมแรกแพ้ราชนาวีที่นี่เลยครับ8-5 ขณะที่ภูเก็ตยูไนเต็ดครับนัดแรกพวกเขาเปิดบ้านเฉือนสุราษฎร์ธานี 2-0 นะครับก็เป็นเกมที่ต้องการคะแนนทั้งคู่ครับ สมุทรปราการลุยขึ้นมานะครับจังหวะนี้พลาดครับแล้วโดนฟรานซิโกแจ็คสันฉกไปได้ครับยิงประตูขึ้นนำ 1-0 นาที 18 นะครับในช่วงท้ายครึ่งแรก ดาวเด่นชาวบราซิลนะครับนัดที่แล้วก็ทำประตูได้ครับสำหรับแจ็คสันสมุทรปราการพยายามจะลุยขึ้นมาครับแล้วโดนฉกแจ็คสันตัดมาได้ครับ ทะลุขึ้นมาจังหวะนี้ลั่นไหลให้กับปรัชญาศรีมันตะยิงประตูที่ 2ครับ นำห่างเป็น2-0 นาที 20 พอดีครับก่อนหมดครึ่งแรก ครึ่งหลังครับสมุทรปราการแก้เกมขึ้นมาครับจังหวะนี้ลุยขึ้นมา หาจังหวะส่งอยู่ครับแล้วก็เป็นอุลิรสนาการครับตีไข่แตกให้กับทีมเจ้าบ้านไล่ขึ้นมาเป็น1-2 ประตูแรก ประตูที่ 2 ของเจ้าตัวนะครับใน ฤดูกาลนี้ครับ เริ่มฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆช่วงท้ายครับพยายามจะเร่งเกม แต่ว่าไม่ทันครับสมุทรปราการเปิดบ้านแพ้ภูเก็ตยูไนเต็ด 1-2 ภูเก็ตเก็บ 6 คะแนนจาก 2 เกมครับขณะที่สมุทรปราการยังไม่มีสักคะแนนเดียว คู่ต่อมาครับเป็นบิ๊กแมตช์ประจำสุดสัปดาห์นะครับชลบุรีบลูเวฟพบกับราชนาวีที่บลูเวฟอารีนา ก็เพิ่งจะเจอกันในตอนอุ่นเครื่องนะครับที่การแข่งขันฟุตซอลยูโรเคปก็เป็นชลบุรีบลูเวฟที่ชนะได้นะครับ เกมนี้ราชนาวีก็ มาในชุดที่ดีที่สุดครับขณะที่ชลบุรีบลูเวฟก็ได้รับข่าวดีครับเมื่อซาปากำลังจะกลับมาอยู่กับทีมในเลกที่2ครับ วันนี้ปูปิสเข้ามาชมเกมด้วยนะครับอดีตเฮดโค้ชของ ชลบุรีบลูเวฟเอง ออกสตาร์ทมาครับราชนาวีก็ลุยก่อนเลยครับและจังหวะนี้ เจษฎาชูเดชรับมาครับแล้วก็ซัดเข้าประตูไปครับ1-0 นำเร็วเลยครับ5นาทีเท่านั้นเอง แล้วก็เป็นเจษฎาชูเดชครับตอนนี้ยิงไป4ประตูแล้วครับรวมกับประตูเมื่อสักครู่แต่ว่า หลังจากนั้นครับ2นาทีจิรวัฒน์สอนวิเชียรครับชาร์จจ่อๆเข้าไป ตีเสมอเป็น1-1ก่อนหมดครึ่งแรกครับโอ้โหโชคร้ายไปหน่อยครับจังหวะนี้ มาได้ประตูที่2ครับชลบุรีบลูเวฟนะครับจากการทำเข้าประตูตัวเองของมณชัยสุโพ ครึ่งหลังครับบลูเวฟบุกหนักเลยครับและมาได้ประตูที่3ครับ จากจิรวัฒน์สอนวิเชียร ทำชิงกันสุดสวยและสมมุติเถื่อนกลางครับหันกลับมาซัดประตูแรก ของตัวเองในฤดูกาลได้ครับ นำห่างเป็น 4-1 ราชนาวีไม่ยอมครับตัวสำรองดาวรุ่งนะครับพันธวัฒน์ธงชัยยิงเข้าไปจังหวะนี้ครับและช่วงเวลาที่เหลือครับเจษฎาชูเดชก็ซัดประตูที่3ไล่ขึ้นมาเป็น 4-3 นะครับนี่เป็นก่อนหมดเวลา1วินาทีครับเปียนุสยายิงฟรีคิกแต่ว่าตรงตัวคทาวุฒิก็จบเกมครับชลบุรีบลูเวฟเปิดบ้านเอาชนะราชนาวี 4-3 ปิดท้ายด้วยสนามตาปีอารีนาครับเจ้าถิ่นสุราษฎร์ธานีนะกุ้งสายฟ้าพบกับแคท FC ครับ เกมนี้แฟนฟุตซอลเข้ามาชมกว่า 4,600 คนเลยครับเต็มสนามตาปีอารีนาเลย นัดแรกในการกลับมาที่บ้านของตัวเองครับสำหรับสุราษฎร์ธานีหลังจากที่พักทีมไป1ฤดูกาล ออกสตาร์ทมาครับสุราษฎร์ได้ลุ้นจังหวะนี้ครับฮาฟวอลเล่ไม่เข้ากรอบแคท FC ลุยขึ้นมาบ้างครับและได้ประตูขึ้นนำ 1-0 ครับ เป็นณัฐพลเลิศภูวสินนะครับ สุราษฎร์ไม่ยอมครับลุยขึ้นมาจังหวะนี้พยายามชาร์จโดนตัดมาครับแคทโต้กลับมาแล้ว แคทโยกออกมาแล้วมีตัวหลุดขึ้นมาครับแปรติดจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับ ผู้ตัดสินผู้รักษาประตูใช้มือนะครับนอกกรอบเขตโทษฟรีคิกจังหวะนี้แล้วก็ยัดเข้าไปครับ2-0ครับเป็นคนเดิมครับณัฐพลเลิศภูวสิน เกมยังสนุกครับ ซัดเข้ามาจังหวะนี้ครับเรียบร้อยเลยครับกิติพงษ์แสงแก้ว นำห่าง 3-0 นะครับ เจ้าถิ่นพยายามลุยขึ้นมาครับ โยกแล้วยิงจังหวะนี้ได้ประตูตีไข่แตกครับผู้กันโด่งดัง นาที 18 ครับวรพจน์พุทธไทยสงฆ์นะครับซัดจังหวะนี้เข้าไปครับ สุราษฎร์ลุยขึ้นมา ได้โอกาสชาร์จอ้าวจังหวะนี้สกัดเข้าประตูตัวเองครับโอ้โห นี่ครับ แคทมายิงประตูเพิ่มเลยครับ ในช่วงครึ่งหลัง หลุยขึ้นมาซัดเจ้านี้เอาเลยครับได้เลยครับวรพจน์พุทธไทยส่งนะครับ นำทางโง่เจริญไพศาลนะครับซัดเข้าไป ก่อนหมดเวลาครับสิริโรจน์ปัญญาธีระวงศ์นะครับก็มาซัดประตูตีเสมอครับให้กับทางด้านของ สุราษฎร์ธานีครับจบเกมก็เสมอกันไป4-4แบ่งกันไปทีมละ1คะแนนครับ ขณะที่ผลการแข่งขันในคู่อื่นนะครับวันที่4เมษายนม.ภาคขอนแก่นเสมออยุธยาซิตี้ 2-2 แล้วก็อีกหนึ่งคู่ครับนครราชสีมาวีวันเสมอการท่าเรือแห่งประเทศไทย 1-1 ครับขณะที่ผลการแข่งขันในวันอาทิตย์นะครับนนทบุรีต้นรังสรรค์แพ้สมุทรสาคร 5-7 ศรีปทุมศรีสะเกษแพ้แบงคอก FC 2-6 ครับตารางคะแนนในตอนนี้นะครับ จ่าฝูงเป็นภูเก็ตยูไนเต็ดครับ แข่ง2นัดมี6คะแนนเท่ากับชลบุรีบลูเวฟแต่ว่าประตูได้เสียดีกว่าแบงคอก FC สมุทรสาครม.ภาคขอนแก่นอยุธยาซิตี้ครับมีทีมละ4คะแนนราชนาวีมี3คะแนนครับนครราชสีมาวีวันมี2คะแนน การท่าเรือแคท FC สุราษฎร์ธานีและศรีปทุมศรีสะเกษมีทีมละ1คะแนนขณะที่นนทบุรีและสมุทรปราการยังไม่มีคะแนนครับ โปรแกรมต่อไปครับ18เมษายนแคท FC พบสมุทรปราการที่ธุรกิจบัณฑิตราชนาวีพบการท่าเรือที่ภูติอนันต์บางนาภูเก็ตยูไนเต็ดพบกับชลบุรีบลูเวฟที่ศูนย์กีฬาสะพานหินครับ19เมษายนนะครับอยุธยาซิตี้พบสุราษฎร์ธานี ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุวรรณภูมิครับม.ภาคขอนแก่นพบสมุทรสาครนะครับที่สนามฟุตซอลม.ภาคขอนแก่นศรีปทุมศรีสะเกษพบนครราชสีมาที่สนามมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษและแบงคอก FC พบกับนนทบุรีครับที่สนามฟุตซอลเฉลิมพระเกียรติ7 2 พรรษา นั่นเป็นทั้งหมดนะครับของฟุตซอลเด็กในสัปดาห์นี้ครับก็ก่อนจากกันไปนะครับสามารถติดตามข่าวสารของวงการฟุตซอลไทยได้ทุกๆวันนะครับเพียงแค่กดไลค์ใน Facebook Fanpage ครับ Futsal Addict วันนี้ครับผมกฤษณะพยุงและทีมงานทุกๆคนต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับขอบคุณสำหรับการติดตามพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
Oh my God, I have the remedy for love. I struck the glass, it broke the bones inside my fist, but I'm okay. I cannot change, I cannot change, you never change. I never would expect to bring this to the end. Something so profound, something you won't expect. Take this scripture like a picture, wear it around your neck. The sky it opens up, don't get swallowed by the flame.